ยางใหม่สี่เส้น นี่เปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นปี สองพันยี่สิบห้า สองนะคะ มาพร้อมกับแครี่บอย สาม แหลกหลังคาขนข้าวขนของได้นะคะ ไปเที่ยวช้อปปิ้งช้อปปิ้งได้นะคะ วันนี้สายลมนำเสนอ Mazda Freestyle Cab สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา ปี สองพันเก้า คันนี้มีที่มาค่ะ เป็นกระบะนะคะ เป็นกระบะรุ่นแรกๆที่แคบเปิดได้นะ เป็นรุ่นแรกๆเลย รถคันนี้นะคะ สายลมรู้จักเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นรถเพื่อนสายลมเอง เอามา turn Fortuner กับทางเต็นท์นะคะ เดิมทุกอย่าง สีเดิมนะคะ มีใหม่อยู่อย่างเดียวนะคะ ยางใหม่สี่เส้น นี่เปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่กิ๊กกิ๊กไม่ต้องกังวลเรื่องยางใช้ไปอีกนานๆเลยนะคะ สองนะคะ มาพร้อมกับแครี่บอย แครี่บอยนี่ติดให้อย่างดีเลยค่ะ แน่นหนามาก สวยงามอลังการ สาม แหลกหลังคา ขนข้าวขนของได้นะคะ ไปเที่ยวช้อปปิ้งช้อปปิ้งได้นะคะ ที่สำคัญนะ สายลมพาชมภายในรักษาดีมากนะคะ นี่ Freestyle Cab แคบเปิดได้กว้างมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนมากระซิบบอก ซื้ออันนี้มาใส่ใหม่เลยนะ เพราะว่าอะไร เวลาโดยทั่วไปเนาะ เวลาเรานั่งข้างล่าง มันจะเหมือนเรานั่งแบบ เตี้ยๆต่ำๆอ่ะ แต่ว่าอยากนั่งข้างหลังแล้วให้สูงกว่าอย่างเงี้ย เห็นไหม เวลามองเนี่ยนั่งสะดวกสบายแล้วก็นิ่มด้วย ไม่ขยับนู่นนี่นั่นเนี่ย ดูนะ เพื่อนสายลมกระซิบมาบอกว่า ซื้อ มือใหม่มาเลย ไม่ใช่มือสองนะคะ เบาะที่นั่งข้างหลัง มาดู หลังคาไม่มีรอยขีดข่วน เพราะว่าอะไร ดูแลรักษาดีมาก แค่ไปค้าขายเฉยๆนะคะ ดูภายใน พวงมาลัยเดิมๆ หัวเกียร์ก็เดิมๆ เบาะทุกชิ้นสายลมบอกเลยว่า แทบจะไม่ยุบตัว มีข้างนี้ยุบนิดนึง เพราะว่าคนขับ ขับคนเดียว นอกนั้นก็ขนของธรรมดาค่ะ ขนของไปค้าขายนะคะ นี่เดิมจริงๆ ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นไม่พอฉ่ำด้วย กว้างมาก เดี๋ยวสายลมจะบอกว่าความกว้างขนาดไหน เนี่ยดูสิ เปิดปุ๊บไปนั่งได้เลย สะอาดสะอาดเดิมทุกจุดสายลมบอกเลยนะคะ สีก็สีเดิมๆ เวลาเปิดเห็นไหมคะ ง่าย ปุ๊บ มา คราวนี้มาดูด้านหลัง ของแคดดี้บอย ปุ๊บ เปิดเลยค่ะ กว้างมาก อ่ะ มาดู นี่ค่ะ ใส่ได้สะอาดสะอาด ตรงนั้นนะคะ ที่มีรอยบุบตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีแผ่นพลาสติกปิดไว้ แต่สายลมน่ะดึงออก ดึงออกเลยนะคะ เพื่อจะมองเห็นคนข้างหลัง ขนข้าวขนของไม่ ไม่ตากแดดด้วย ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ จะเข้าหน้าหนาวนะ อ่ะ มาดูกัน เวลาเราถ่ายอย่างนี้ไหมเป็นช่วงแคลรี่บอยนะคะ Freestyle Cab เปิดได้นะ ช่วงไม่ยาวนะ พอดิบพอดีเลย มาดูว่า อ้าว สอสายลม เพื่อนสอสายลมทำไมได้มาเปลี่ยน บอกแล้วว่าเขามา turn Fortuner ที่บ้านเขามีรถหลายคัน บี ที นี่ ติดให้ตรงรุ่นเลย เวลาเปิดเปิดตรงนี้นะคะ เพราะบางคนไปหาข้างในว่ามันเปิดยังไง มันอยู่ข้างนอกนะ มา มาดูว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวจะบอกเลย เลขไมล์สามแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโล ไมล์แท้ๆ ไมล์เดิมๆ รถปี สองพันเก้า นะคะ รุ่นนี้เป็นแบบนี้นะคะ เบรกมืออยู่ตรงนี้ ซูมเข้ามาค่ะ รถปี สองพันเก้า เบรกมืออยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม บังไหม เนี่ยค่ะ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งหัวเกียร์เขานี่ นี่ ใส่ให้เกียร์ว่างเห็นไหมคะ ตรงนี้เขามีหนังมาหุ้มไว้ปิดนะคะ ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นี่คือความเดิมมาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลย ท่านผู้ชมดูนะ เอฟ ซี ค่ะ พวงมาลัยของเขาแทบจะไม่มีตำหนิเลย มีอยู่นิดนึงตรงนี้ เวลาเพื่อนสายลมขับเขาจะชอบทำอย่างนี้ เขาจะจับอย่างนี้เห็นไหมคะ มันจะเป็นร่องของนิ้วหนีพอดี แต่ไม่น่าเกลียดนะ นี่คือความเดิมของรถ อืม เราสตอรี่ได้เป็นวันๆ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันเอง มาดูห้องเครื่องกันค่ะ เปิดตรงนี้นะ จะเป็นเปิดกระโปรงนะคะ แล้วก็น้ำมัน นี่บอกได้เห็นไหม เปิดปุ๊บปั๊บนะคะ นี่มาดูห้องเครื่องเดิมๆเลยค่ะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า นี่คือความเดิมของรถเลยนะคะ ซูมเข้าไปได้เลย ความเดิมของรถเลยนะคะ เดิมๆ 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 ดูได้เลยเดิมๆจ้า แผ่นเพจเดิมๆ โลโก้ยังอยู่นะคะ นี่คือความเดิมของรถ มีเพื่อนบอกว่ามีรถหลายคันนะ แบบว่ายังไม่มี Fortuner เลยก็เลยเอาคันนี้มา turn นะคะ พอดีเลยกับรับหน้าหนาวจะหมดฝนแล้วนะ สายลมจะบอกเลยว่า Mazda บี ที Pro สองจุดห้า Freestyle Cab เกียร์ธรรมดาปี สองพันเก้า ราคาจะบอกแบบนี้เลยนะคะว่ารับหน้าหนาวเลย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อ๋อ my god สายลม มันเป็นความจริงนี่พิงกับยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ภาษีพรบครบ พร้อมกับเล่ม โอนปุ๊บปั๊บเลย สนใจคันนี้ดูภายนอกภายในสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ของสอสายลมนะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เบอร์สายลม add ไลน์ปุ๊บปั๊บ รับทุกสายที่โทรเข้ามานะคะ อยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ กับราคาโปรโมชั่นของคันนี้เลย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท